ขอขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรม คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้โยมได้ รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อริยวงศ์ สี่อย่าง คำว่า อริยวงศ์ก็คือวงของ พระอริยะ หรือว่าวงของ ผู้ที่ หมดกิเลส หรือว่าวงของพระพุทธเจ้า ทีนี้วงของ พระอริยะ เราก็ จะต้องมาดูว่า พระสงฆ์ ก็มีทั้ง อริยสงฆ์และก็ สมุติสงฆ์ แต่ไม่ว่าจะเป็น อริยสงฆ์หรือว่าสมุติสงฆ์ สิ่งที่จะต้อง ปฏิบัติตามอริยวงศ์ ก็คือการ ใช้ ปัจจัยสี่ และปัจจัยสี่ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตรัสให้ สาวกของพระองค์ได้ใช้ ก็ใช้อย่าง แบบว่า ไม่ฟุ่มเฟือย ใช้อย่างประหยัด ใช้โดยไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ในข้อแรกก็คือ ท่านให้สันโดษด้วย จีวร จีวรก็คือ ใช้ตามมีตามได้ ได้อย่างไรใช้อย่างนั้นมีอย่างไรใช้อย่างนั้น ไม่แสวงหา จนมากเกินไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน ให้ใช้ผ้าสามผืน ที่ถูกต้องตามพระวินัย ก็ใช้เพียงสามผืน ไม่ใช้มากไปกว่านั้น อันนี้เป็น ความสันโดษด้วย จีวร นี่ประการที่หนึ่ง แล้วเราก็จะเห็นว่า พระท่านขอใช้ อยู่สามผืน ก็ไม่เหมือนฆราวาสญาติโยมที่ ต้องใช้หลายชุดใช้หลากสี อันนี้เป็นข้อ ที่ อริยสงฆ์อริยสาวกอริยวงศ์ของพระพุทธเจ้า เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ใช้ผ้าเพียงสามผืน ไม่ทำตนเองให้เดือดร้อนแล้วก็ไม่ทำให้ญาติโยมต้องเดือดร้อน ในเรื่องของ จีวรใช้สอย ใน ประการที่สอง สันโดษด้วยบิณฑบาต ตามมีตามได้ ได้อย่างไรก็ฉันอย่างนั้น เลือกไม่ได้ บางทีต้องการ จะฉันร้อนแต่ได้เย็น ได้ เย็นแต่ว่า ฉันร้อน ก็คือไม่เป็นไปตามใจปรารถนา แต่ก็ยึดโยงด้วยชีวิต ต้องเป็นอยู่ด้วยชาวบ้าน เลือกอะไรไม่ได้ ที่สุดแล้วก็คือตามมีตามได้ได้อย่างไรฉันอย่างนั้น ใน ประการที่สามสันโดษด้วยเสนาสนะ เสนาสนะของพระก็คือเป็น กุฏิในสมัยปัจจุบัน แต่ว่าถ้า เป็นพระที่ประพฤติปฏิบัติ ก็จะเป็น เรือนว่างบ้าง หรือว่า ไปธุดงค์ก็อยู่โคนไม้บ้าง หรือว่าอยู่ที่แจ้งบ้าง อันนั้นก็เป็นไปตาม พุทธานุญาต ก็ใช้ตามมีตามได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น เรื่องเสนาสนะ ของ อริยวงศ์ ของพระสงฆ์ที่ใช้ ก็เป็นไปโดยเรียบง่ายไม่ใช่ว่าหรูหราแต่เป็นไปเพื่อ การแดดการหนาว การลม และที่สุดอย่างยิ่งก็คือเพื่อ ปฏิบัติ วิปัสสนาภาวนานั่นเอง คือมีของพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็น จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ ก็เพื่อที่ยังอัตภาพให้เป็นไปและ เพื่อ ประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง อันเป็นหลักใหญ่ใจความที่ เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็คือจะต้อง ละกิเลส ก็โดยวิธี เจริญ วิปัสสนาภาวนา ในข้อที่สี่ก็คือ ยินดีในการที่จะ ละกุศล แล้วก็เจริญกุศล ถ้าละกุศลได้ก็เจริญกุศลได้ ก็เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม การเจริญกุศล เพื่อ ที่จะก้าวไปสู่ มรรคผลนิพพาน กุศลก็คือ ทางแห่งความดี ทางแห่ง การกระทำที่ ทำแล้วเนี่ยตัวเองก็ได้ นำไปสู่ สุคติ และมรรคผลนิพพานเป็นที่สุด มีการเว้นจาก การฆ่าสัตว์ เว้นจาก การ ลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม นี่เป็น ทางด้าน กาย เรียกว่ากายกรรม อีกด้านหนึ่งด้านวาจาก็มีอยู่สี่อย่างก็คือ เว้นจากการ พูดเท็จ เว้นจากการ พูดส่อเสียดเว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการ พูดเพ้อเจ้อ เว้นด้านคำพูด ยิ่งพูดน้อยเท่าไหร่ก็ ยิ่งจะอยู่ใน กุศลมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นท่านจึงไม่ให้พูด เพ้อเจ้อ พูดมากไป บางทีก็หาเนื้อเนื้อหาสาระไม่ได้บางทีก็ออกคำหยาบ บางทีก็ไปในทาง พูดเท็จ พูดส่อเสียด คนอื่น นี่เป็นเรื่อง ของ วาจาการกระทำทางคำพูด ถ้าเว้นได้ก็เป็นกุศล และในประการที่สามก็คือในด้าน ใจ ก็คือ ไม่ โลภ อยากได้ วัตถุสิ่งของของคนอื่น ไม่ พยาบาทปองร้ายคนอื่น แล้วก็ เห็น ชอบตามทำนองของธรรม นี่เป็นการ ละอกุศลแล้วก็เจริญกุศล เป็นอริยวงศ์ทั้งสี่ข้อ อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่า เมื่อ ผู้ที่ บวชเป็นพระแล้วเนี่ย ก็ต้อง อยู่ใน อริยวงศ์ทั้งสี่ประการ เพื่อที่จะขัดเกลากิเลสของตนเอง ไปสู่จุดมุ่งหมายก็คือ มรรคผลนิพพานนั่นเอง นี่เป็นหลักธรรมในทางพุทธศาสนาที่ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่าการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ที่เป็นไปตามทำนองของธรรม เป็นอย่างไรเจริญพร